คนที่เป็นมัคคทายกและไวยาวัจกรตามวัดต่างๆจะได้บุญพิเศษอย่างไรบ้างครับ บุคคลที่ทำหน้าที่เป็นมัคคทายก ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ คือตั้งใจช่วยเหลืองานพระศาสนาและคณะสงฆ์ โดยไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง ก็จะทำให้บุคคลผู้นั้นได้รับอานิสงส์ คร่าวๆหลายประการ คือ หนึ่ง จะเป็นผู้ที่มีคนคอยอำนวยความสะดวกใน ทุกสถานที่ สอง เวลาจะไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนในความเคารพนับถือ สาม ทรัพย์สินที่มีก็จะไม่วิบัติหรือสูญหายไปไหนเพราะช่วยรักษาศาสนสมบัติสมบัติของพระศาสนานะจ๊ะ สี่ จะพบเจอแต่กัลยาณมิตร เกิดเจอแต่คนดี ที่คอยแนะนำและชักชวนไปในทางที่ดี ห้า เวลาพูดก็จะมีเสียงที่ไพเราะ แล้วก็จะมีคนเชื่อฟัง เป็นต้นจ้ะ เพราะว่าโอ้แต่จะพูดคืนนี้คงไม่จบ นี่เนาะ สำหรับกรณีของสามีลูก การบวช พระห้าพรรษาของเขาเมื่อครั้งยังหนุ่ม และการบวชรุ่นสารูปได้บุญอย่างไรบ้างคะ สำหรับอานิสงส์การบวชนั้น ถ้าในขณะบวช บุคคลใดตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ และรักษาข้อวัดปฏิบัติในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออย่างเคร่งครัด ก็จะทำให้บุคคลนั้นได้รับอานิสงส์คร่าวๆคร่าวๆคือนี้นะจ๊ะดังนี้คือ หนึ่ง จะพบชาติต่อไป ถ้าชาตินี้ตายแล้วก็ไปสวรรค์อ่ะนะ ปิดประตูบายไปสวรรค์ ในภพชาติต่อไปเวลาที่บุคคลผู้นั้นจะลงมาเกิดก็จะได้ไปบังเกิดอยู่ในดินแดนพระพุทธศาสนา เมื่อลงมาเกิดแล้วก็จะทำให้เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ จะได้สมบัติทั้งสามคือมนุษยสมบัติทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติ จะทำให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีคุณสมบัติอันพรั่งพร้อมที่จะบวช และจะได้อยู่ในหมู่ของบัณฑิตนักปราชญ์ห่างไกลคนพาล ถ้าใครตั้งใจรักษาสมณสัญญาอย่างเต็มที่ เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา ก็ จะได้อานิสงส์มากมายทีเดียว นี่นะจ๊ะนอกเหนือจากปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์ ยังได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วย เป็นต้นจ้ะเป็นต้น ส่วนผู้ที่สร้างบารมีกับหมู่คณะถ้ามุ่งไปสู่ที่สุดทางธรรมก็ เอาบุญนี้อธิษฐานจิต ให้ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ สามีของลูกแม้มาถึงหมู่คณะทีหลังแต่ก็ตั้งใจทำงาน รับใช้พระศาสนาอย่างเต็มกำลัง และอาจถือได้ว่าเขาตายในหน้าที่บุญนี้พอจะช่วยเขาได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ อีกไหมคะ และจะสร้างได้มากกว่านี้ไหมคะ แม้สามีของลูกจะเพิ่งเข้ามาร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะในภายหลังเพิ่งมานี่นะจ๊ะ แต่ด้วยความตั้งใจที่เขาทุ่มเทสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างเต็มที่ ผลบุญในครั้งนี้ก็จะช่วยส่งผลให้สามีของลูก ได้มีโอกาสกลับมาร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกในภพชาติต่อไป ซึ่งในความจริงแล้วสามีของลูกก็เคยร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายภพหลายชาติแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาเจอกันชาตินี้เป็นชาติแรกเท่านั้น ชาตินี้ก็อาจจะมาเจอกับหมู่คณะช้า และโดนวิบากกรรมเก่ามาตัดรอนก่อน นี่นะจ๊ะ จะต้องให้มีช่วงเวลาในการสร้างบารมีที่สั้นกว่าที่ควรจะเป็น ในชาตินี้ แต่ชาติต่อไปเขาจะได้ลงมาสร้างบารมีอย่างสมบูรณ์พร้อมกว่าในชาตินี้อย่างแน่นอนจ้ะ ตามทันไหมจ๊ะ เสียงมันจะหายมันเลยอธิบายขยายความมันก็จะได้ บุญจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบระหว่างบวชจนได้รางวัลสมณสัญญาดีเด่น จะทำให้เขามีมนุษยสมบัติทิพยสมบัติต่างจากพระรูปอื่นๆในโครงการเดียวกันอย่างไรบ้างคะ บุญที่เกิดจากการตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบระหว่างที่บวชเป็นพระภิกษุ จะให้ผลดีกับผู้บวชเองอย่างยิ่ง ซึ่งผลบุญแห่งบุญจะเกิดขึ้นจะมีอานิสงส์ที่มากกว่าแรงกว่าและส่งผลปราณีตกว่า กว่าเพื่อน ภิกษุด้วยกันที่บวชในรุ่นเดียวกันนี้นะจ๊ะ พอถึงเวลาที่จะลาลับจากโลกนี้ไปสู่เทวโลกก็จะได้เป็นเทพบุตรที่มีรัศมีสีสันสว่างไสว สวยงามกว่าเทพบุตรปกติทั่วๆไป อีกทั้งจะมีทิพยวิมานที่ละเอียดประณีตและงดงามมากกว่า มากกว่ามากนี่นะจ๊ะได้ทิพยสมบัติมาก ซึ่งนี้เป็นเพราะความตั้งใจและเจตนาแน่วแน่ ที่จะฝึกฝนตนเองให้เป็นพระแท้นี่เอง จะเป็นตัวขยายผล บุญให้เกิดขึ้นทับทวีดวงบุญมันจะขยายโตกว่า ทั่วๆไป ต่อไปผลบุญที่ได้รับปริมาณมากกว่าการเป็นพระที่ไม่ได้ตั้งใจรักษาสมณสัญญามาก นี่แหละจ้ะ เมื่อได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ผลบุญนี้ก็ยังส่งผลให้พรั่งพร้อมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติอันประณีต ยิ่งถ้าใครขณะบวชสามารถรักษาสมณสัญญาและตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม ก็จะยิ่งทำให้บุญสามารถไหลมาจรดเชื่อมอยู่ที่ศูนย์กลางกายได้อย่างตลอดเวลา และบุญก็จะไม่หกตกหล่นไปไหนซึ่งจะมีอานิสงส์ทำให้ ผังบวชหนาแน่นและบวชได้นานต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น อีกทั้งจะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายอีกด้วย เอาอีกไหมจ๊ะ ไอ้ข้องอ่ะ บุญจากการเป็นแม่ครัวช่วยงานบวช และตั้งใจเป็นพี่เลี้ยงวสิกาแก้วตลอดโครงการ แม้อยู่ในช่วงงานศพของสามีจะทำให้ลูกได้บุญเพียงใดคะ มากจ้ะ ผลแห่งบุญจากการเป็นแม่ครัวช่วยงานบวชและตั้งใจเป็นพี่เลี้ยงวสิกาแก้วตลอดโครงการ จะทำให้ลูกได้เกิดในบุญญาเขตของพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่มีความพรั่งพร้อมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขและมรรคผลนิพพาน ซึ่งในส่วนจากบุญนี้จะส่งผลอย่างรวดเร็ว และได้อะไรก็จะได้ก่อนคนอื่น จะประสบความสำเร็จก่อนใครเพราะอานิสงส์ที่เกิดจากการสร้างบารมีอย่างเสียสละเพื่อหมู่คณะ และเมื่อกลับไปเป็นเทพธิดาในเทวโลกก็จะมีทิพยวิมานที่ใหญ่โตโอฬารมากกว่าปกติ จะมีสวนสัตว์ที่น่ารื่นรมย์มีอาหารทิพย์ที่ประณีต ทั้งจะมีบริวารเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะทำให้เพลิดเพลินในการใช้ชีวิตเป็นเทพธิดาอย่างมากมาย ส่วนอีกหลายๆข้อก็เอาไว้ต่อวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ส่งท้ายด้วยอะไรดี <laughs> อดุสิตบุรีก็ได้อดุสิตบุรีนะ